เช็คยอด follower นักกีฬาไทย ใครยืนหนึ่งโลกโซเชียล ในยุคปัจจุบันครับโซเชียลมีเดียนั้นถือเป็นช่องทางสังคมออนไลน์ที่เชื่อมโยงผู้คนให้เข้าถึงกันได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจากบรรดาแพลตฟอร์มที่หลากหลายครับ Instagram ยังคงโดดเด่น และมีบทบาทสำคัญต่อทั้งแฟนๆ และเหล่าเอเจนซี่โฆษณาในทุกวงการ ซึ่งตัวเลขของบุคคลที่มีผู้ติดตาม IG มากที่สุดในโลกนั้น สอง อันดับแรกของโลก คือบุคคลจากวงการกีฬาครับ นั่นก็คือคริสเตียโน โรนัลโดที่มีผู้ติดตามมากถึง หกร้อยสิบเก้า ล้าน follower ตามด้วย Lionel Messi ครับมีผู้ติดตาม สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้าน follower MGR Sport ในคลิปนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาดูตัวเลขผู้ติดตาม IG ของนักกีฬาไทยกันบ้าง มาลองทายกันเล่นๆดูนะครับว่านักกีฬาไทยที่มียอดผู้ติดตาม IG มากที่สุดนั้นคือใคร เริ่มจากอันดับที่ สิบ ครับ รัชนก อินทนนท์หรือว่าน้องเมย์ครับ นักแบดมินตันสาวทีมชาติไทย ที่มีดีกรีเป็นอดีตนักแบดมือหนึ่งของโลกประเภทหญิงเดี่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันครับแม้ฟอร์มการเล่นอาจจะไม่เปรี้ยงปร้าง แต่น้องเมย์ก็มียอดติดตามใน IG สูงถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น follower ต่อกันที่อันดับที่ เก้า ครับได้แก่ซาร่า นุศรา ต้อมคำครับมือเซตระดับโลกอดีตทีมชาติไทย ที่เคยได้รับการยกย่องให้เป็นมือเซตอันดับหนึ่งของโลกมาแล้วนะครับและเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลไม่กี่คนของโลกที่มียอดติดตาม IG ทะลุ หนึ่ง ล้าน โดยนุศราครับมียอดติดตามใน IG อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน follower ต่อที่อันดับ แปด ครับยังคงอยู่ในทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด เจ็ด เซียนนะครับนั่นก็คือน่องปลื้มจิตร์ ถินขาวครับถึงแม้ปัจจุบันจะอำลาทีมชาติไปแล้ว แต่ยังคงเล่นอยู่ในไทยลีก ซึ่งเธอมียอดติดตาม IG อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสน follower ต่อเนื่องถึงอันดับที่ เจ็ด นะครับ นักฟุตบอลกันบ้างนะครับ คราวนี้ก็คือเจ้าตังสารัช อยู่เย็นครับ กองกลางทีมชาติไทย และเป็นกัปตันทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ด ด้วยรูปร่างหน้าตาที่สาวเห็นเป็นต้องกรี๊ดครับ ประกอบกับลีลาการเล่นที่ดุดัน สารัชครับมียอดติดตามใน IG อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสน follower เข้าสู่อันดับที่ หก นะครับ ต่อเนื่องกับวงการฟุตบอล เป็นคิวของชาริล ชัปปุยส์ครับ นักเตะลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ ที่ครั้งหนึ่งครับ เคยได้รับฉายาสามีแห่งชาติมาแล้วครับ ปัจจุบันครับยังคงค้าแข้งในไทยลีก สอง กับทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ซึ่งชาริลครับมียอดติดตามใน IG อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสน follower เข้าสู่ครึ่งทางแล้วครับมาที่อันดับที่ ห้า วงการมวยกันบ้างนะครับกับบัวขาว บัญชาเมฆครับนักมวยไทยที่ไปสร้างตำนานแชมป์มวย เค วัน ในญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันครับบัวขาวกำลังเตรียมที่จะขึ้นชกไฟท์ The Match of Legend กับแมนนี่ปาเกียวในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งเขาครับมียอดติดตามใน IG อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสน follower เข้าสู่อันดับที่ สี่ ครับ ได้แก่รถถัง จิตรเมืองนนท์ครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท ถือเป็นนักมวยไทยที่มีเส้นทางการต่อสู้สุดทรหดนะครับ และมีลีลาแม่ไม้มวยไทยสุดดุดัน ปัจจุบันครับรถถังมียอดติดตามใน IG อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสน follower เข้าสู่ top three แล้วครับ อันดับที่ สาม ชนาธิป สรงกระสินธ์หรือว่าเจ้าเจครับ playmaker ร่างเล็กทีมชาติไทย และทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่เคยไปสร้างชื่อในศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่น และติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกปี สองพันสิบแปด มาแล้ว โดยเจ้าเจครับมียอดติดตามใน IG ทะลุหลัก สอง ล้านไปแล้วนะครับ อยู่ที่สองล้านสองแสน follower ครับ มาถึงอันดับที่ สอง ครับ จากวงการมอเตอร์สปอร์ตกันบ้าง อเล็กซ์ อัลบอน อังสุสิงห์ครับ นักขับ เอฟ วัน ชาวไทย สังกัดทีมวิลเลียมส์ ซึ่งถือเป็นคนไทยคนที่ สอง ที่ได้ลงแข่ง เอฟ วัน ต่อจากพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช โดยอเล็กซ์นะครับซึ่งเป็นนักขับระดับแนวหน้าของ เอฟ วัน มียอดติดตามใน IG สูงถึงสองล้านสี่แสน follower มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ครับ ได้แก่ปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัยครับ นักแบดมินตันสาวมาดเท่ทีมชาติไทย ที่สร้างผลงานโดดเด่นจากประเภทคู่ผสม จับคู่กับเดชาพลพัววรานุเคราะห์นะครับ แล้วก็เคยทำผลงานขึ้นไปรั้งตำแหน่งมือหนึ่งของโลก ในประเภทคู่ผสมมาแล้ว ถือเป็นนักแบดที่มีฐานแฟนคลับแน่นทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศครับ โดยน้องปอป้อนะครับเป็นนักกีฬาไทยที่มียอดติดตามใน IG มากที่สุด สูงถึงสองล้านเก้าแสน follower ครับที่สำคัญครับมียอด engagement เฉลี่ยสูงถึง ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบสอง ต่อการโพสต์รูปใน IG หนึ่ง ครั้ง และมียอดคอมเมนต์เฉลี่ยถึง หกร้อยสี่สิบสอง คอมเมนต์ในแต่ละโพสต์ครับ ซึ่งต้องบอกว่าปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย นักแบดสาวมาดเท่คนนี้ คือนักกีฬาไทยที่ยืนหนึ่งในโลกโซเชียลเวลานี้ครับ